นะสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเช่นเคย เป็นไง ไม่เจอกันนานครับ มาดูกับใช้คำว่าพรีวิวรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบ่งเป็น สอง โซนนะ เพราะว่าตอนนี้ได้ แปด ทีมแล้ว โซนตะวันเอาตะวันออกก่อนนะส่วนของตะวันตกเนี่ยเมื่อวานนี้นี่ได้ของกลุ่มของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนาะที่ที่สามารถชนะได้แล้วก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มของโซนนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอาของทางโซนตะวันออกครับมี สี่ คู่นะครับ คือพาเมรัสเจอกับโบตาโฟโก้ครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบราซิเลียนเจอกันเองครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงครับถือว่างานง่ายหน่อยนะ เพราะนัดสุดท้ายเองเข้ารอบอันดับหนึ่งเจออินเตอร์ไมอามี่มีเบนฟิก้าเจอเชลซีแล้วก็ฟลาเมงโก้เจอกับบาเยิร์นเนี่ยครับไอเบนฟิก้ากับฟลาเมงโก้เนี่ยแหละที่แบบแหมนัดสุดท้ายนี่ลุ้นกันสนุกเลยนะเหมือนเดิมครับก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับผม โปรดีจัดไปครับสำหรับสาวก YouTube Premium ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาทครับ หรือรายเดือนเพียง หกสิบเก้า บาทนะครับ สามารถแจ้งเตือนอัตโนมัติในการต่ออายุและโปรโมชั่นมากมายครับ ยังมีแอปสตรีมมิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus และทุกแอปสตรีมมิ่งเองราคาถือว่าถูกเลยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ เอาคู่ใหญ่เลยครับ ฟลาเมงโกเจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกครับ เตะตีสามนะ ในช่วงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่ โอ้โห ซอดแจ้ง <laughs> พูดได้คำเดียวครับ เตะช่วงสองช่วงเวลาครับ คืนวันที่ ยี่สิบเก้า หรือวันที่ สามสิบ นั่นเองนะครับ ฟลาเมงโกกับทางบาเยิร์นมิวนิก ฟลาเมงโกเองถือว่าผลงานของพวกเขาค่อนข้างโดดเด่นเลยครับในทัวร์นาเมนต์นี้นี่เข้ารอบมาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มสามารถชนะทางเชลซีได้ด้วยซ้ำนะครับ สามประตูต่อหนึ่งแต่นัดสุดท้ายเองเนี่ยอาจจะบอกว่าสะดุดหรือเปล่าก็ประมาณนั้นครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเข้ารอบแล้วพวกเขาแค่ต้องการเสมอและสุดท้ายเสมอกับทางลอสแองเจลิส เอฟ ซี มา ซึ่งฟลาเมงโกในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งทีมจากโซนอเมริกาใต้ โดยเฉพาะจากบราซิลเองที่ผลงานค่อนข้างเยี่ยมเลย เล่นบอลได้ค่อนข้างสวยงาม ระบบแผงมิดฟิลด์ดี คุมจังหวะบอลดี บอลไม่ได้รวดเร็วเลยนะคือกลายเป็นบราซิเลียนที่ครบเครื่องจังหวะเข้าทำวางยาวดีครับ ลูกกลางอากาศแข็งแกร่ง จังหวะการเข้าหนัก ริมเส้นซ้ายขวาโดยเฉพาะฟูลแบ็กนี่เติมกันสนุกเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์เลย ส่วนของทางบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยจะใช้คำว่าผิดคาดก็ประมาณนั้นครับ เพราะสุดท้ายแล้วนัดสุดท้ายพวกเขาเนี่ยไปพ่ายให้กับทางเบนฟิก้า เข้ารอบเป็นอันดับสองต้องมาเจอกับฟลาเมงโก้หลายๆคนบอกหนีเชลซีบอกโอ้โหจะเผลอๆนะเจอเชลซีจะง่ายกว่านะ <laughs> คือบาเยิร์นมิวนิกเองในรอบแบ่งกลุ่มเองนัดแรกเนี่ยจัดเซอร์ไพรส์ครับกดโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปสิบลูกนะส่วนนัดที่สองก็ยังผลงานยอดเยี่ยมแต่นัดสุดท้ายด้วยสภาพอากาศแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นครับเพราะว่าทางวินเซนต์คอมพานีเองมีการ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะแผงเกมรุกไม่ว่าจะเป็นซาเน่มูลเลอร์เอยหรือแซคเชนาบี้ผลงานไม่ดีเท่าไหร่แล้วโดนเร็วด้วยแต่หลังจากนั้นพยายามแต่ด้วยสภาพอากาศครับโอ้โหวันที่บาเยิร์นเตะกับทางเบนฟิก้านี่สามสิบเก้าเลยนะอู้นักเตะจะตายเอาทำให้กลายเป็นว่านัดสุดท้ายเนี่ยพ่ายไปก็เลยกลายเป็นอันดับสองต้องมาเจอกับทางฟลาเมงโก้ของแข็งซึ่งสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงของทางฟลาเมงโก้เองไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับนักเตะค่อนข้างครบโดยเฉพาะเกมรุกไม่ว่าจะเป็นทางเคียต้าเอยเอเวอร์ตันมีอาโรโคราน่าเป้าอย่างเปโดมิดฟิลด์คู่กลางที่ทัวร์นาเมนต์นี้เด่นมากเข้าหนักเข้าแรงและเข้าละเอียดอย่างตัวอาเรนหรือแม้กระทั่งเอเวอร์ตันฟูลแบ็กซ้ายขวาครับทางซันโดหรือแม้กระทั่งเวเลล่าถือว่าทำได้งานได้ค่อนข้างดีแล้วกลายเป็นว่าฟุตบอลอเมริกาใต้ในช่วงนี้เนี่ยมันเด่นอย่างตรงที่ว่าคู่เซนเตอร์เนี่ยตัวใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นฟลาเมงโก้พาเมลัสหรือแม้กระทั่งทางฟูเมเนนเซ่หรือโบตาโฟโก้เนี่ยโอ้โหคู่เซนเตอร์แม่งเบิ่มเริ่มเลยนะโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับสำหรับฟลาเมงโก้ในทัวร์นาเมนต์นี้ส่วนของทางบาเยิร์นมิวนิกเองจะบอกว่าเอาจริงๆได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายด้วยไหมเพราะว่านัดสุดท้ายที่เจอกับเบนฟิก้าเนี่ยตัวจริงหลักๆส่วนมากเนี่ยลงมาเล่นในช่วงท้ายเกมประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นเองผู้รักษาประตูยังเป็นนอยเออร์ครับคู่เซนเตอร์เนี่ยโจเซฟสตานิซิกยืนคู่ทาแน่นอนเพราะว่านัดที่แล้วอุปาเมกาโนลงมานี่ก็อาจจะเทียบกับโจนาธานทาดูทาดูดีกว่านะด้านซ้ายอย่างราฟาเอลเกเรโรก็ถือดีครับด้านขวาซาซาบอยต้องดูว่าไหวหรือเปล่าเพราะกำศึกหนักแบบเก้าสิบนาทีมาเยอะมากคู่กลางครับโจชัวคิมมิดปาบโลวิดสามตัวรุยอย่างคิงสเลย์โคมานโทมัสมุลเลอร์หรือแม้กระทั่งมีรายชื่อของทางเจามูเซล่าอยู่ส่วนขวาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้เด่นมากนั่นก็คือทางไมเคิลโอริเซ่ส่วนหน้าเป้าเป็นทางแฮร์รี่เคนพอดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยเอาจริงๆบอลค่อนข้างสูสีครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเด่นด้วย position การ transition ฟุตบอลการเคลื่อนบอลจากระบบแผงมิดฟิลด์และที่สำคัญการจี้เข้าทำของริมเส้นซ้ายขวาไม่ว่าจะเป็นโอริเซ่หรือแม็กโคแมนส่วนหน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนประมาทไม่ได้อยู่แล้วครับเคนนี้มีโอกาสนี่มีตุงแน่ๆครับหรือแม้กระทั่งตัวสอดแทรกที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวทีเด็ดที่สภาพร่างกายค่อนข้างดีอย่างเจ้ามูซีร่าส่วนของทางฟลาเมงโก้เองเนี่ยด้วย character ของบราซิเลียนที่ไม่ใช่บราซิเลียนคือหนึ่งเลยคือคุมจังหวะแดนกลางช้าเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามสวนเร็วแต่ทีมของพวกเขามีเกมสวนกลับหรือการดันลอยของฟูลแบ็กซ้ายขวาที่ค่อนข้างดีคู่นี้เนี่ยโอกาสที่จะจบ ในเวลามีสูงถ้าจะให้เชียร์นะคือถ้าจะเอาเชียร์จริงๆก็ยังยังยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกครับด้วยคุณภาพเพราะว่าอย่าลืมว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยฟุตบอลที่ขับเคลื่อนด้วยแผงมิดฟิลด์จะใช้พละกำลังน้อยกว่าทีมที่ขับเคลื่อนด้วยการเติมเกมฟลาเมงโกเองนัดล่าสุดที่เจอกับลอสแองเจลิส เอฟ ซี เนี่ยด้วยเงื่อนไขที่เข้ารอบไปแล้วส่วนหนึ่งครับแต่รูปแบบการเล่นที่เจอการรับโดยที่ลอยสูงเสมอเนี่ยมันทำให้ฟลาเมงโกเองเนี่ยไม่สามารถดันหรือขยับวิงสองข้างเพื่อเติมเกมได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่ที่มันเป็นจุดบอดของทางฟลาเมงโกส่วนของทางบาเยิร์นมิวนิกภาษาชาวบ้านคือรอสวนอย่างเดียวนะคือระวังเกมสวนอย่างเดียวครับถ้าเซตบอลสู้กันเนี่ยสู้บาเยิร์นยากอยู่แล้วเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยแผงมิดฟิลด์แดนกลางอย่างปาโบรวิกกับทางโจชัวคิมมิดหรือแม้กระทั่งมีทางกอเรสกาด้วยเนี่ยช่วงหลังค่อนข้างดีคู่นี้ยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะชนะได้นะครับส่วนคู่ถัดไปครับเอาเบนฟิก้าเจอกับเชลซีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนบอลชาวไทยน่าจะจับตาครับกับแฟนสิงห์บลูเชลซีนัดล่าสุดของทางเชลซีเองพวกเขาสามารถชนะมาได้สองประตูไอ้สามศูนย์เลยเออเชลซีนี่นัดสุดท้ายนี่ชนะได้ สามศูนย์ ชนะตัวเอสเปเรนเซ่เนาะส่วนเบนฟิก้านี่ชนะบาเยิร์นมิวนิกของเชลซีเองเข้ารอบมาเป็นอันดับสองนะครับส่วนเบนฟิก้านี่เข้ารอบมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งสภาพของทั้งสองทีมเองเบนฟิก้าเองในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยถามว่าผลงานโอเคเลยครับแต่ปัญหาหลักของพวกเขาคือ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ไม่สามารถทดแทนได้นี่แหละคือเบนฟิก้าเองเนี่ยแทบจะใช้ชุดเดิมทุกนัดเลยเพราะตัวสำรองเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยแทบจะไม่สามารถเปลี่ยนเกมหรือทำให้เกมดีขึ้นเลยนักเตะหลักๆหลายๆตัวก็ยังต้องยืนค้ำจนวินาทีสุดท้ายใช้คำว่าอย่างนี้เลยอ่ะนัดสุดท้ายที่เจอกับบาเยิร์นเนี่ยจะบอกว่าโชคชะตาเข้าข้างด้วยครับเพราะว่าในช่วงสามสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสยิงถึงสิบเจ็ดครั้งครับตรงกรอบถึงเก้านะแต่ไม่ผ่านไม่ผ่านผู้รักษาประตูอย่างอนาโดรีนลูนินนะที่วันนั้นนี่ใช้คำว่าสิบเต็มสิบครับสำหรับผู้รักษาประตูของทางเบนฟิก้าส่วนของทางเชลซีเองในทัวร์นาเมนต์นี้นี่จะบอกว่าเดาทางยากเพราะว่าด้วยความที่ว่ารูปแบบการเล่นหรือแม้กระทั่งการจัดตัวผู้เล่นของมาเลสกาเหมือนเป็นการลองทีมเหมือนเป็น pre-season เลยครับนักเตะหลายๆตัวมีการ rotation ผลงานหลายๆตัวมีขึ้นมีลงแต่หนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยคือเลียมดีแรปครับกองหน้าตัวเป้าที่มาลงแทนในทางนิโคลัสแจ็กสันแล้วนัดล่าสุดยิงได้ด้วยมาดูเอเก้มีความมั่นใจมากขึ้นนะก็ถือว่าเชลซีเองการเจอกับทางเบนฟิก้าเนี่ยถ้าดูโดยรวมจริงๆกลายเป็นทางเชลซีเป็นต่อด้วยครับซึ่งสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเบนฟิก้าก็อย่างที่บอกครับหน้าเดิมๆหน้าเป้ายังเป็นปาวิดิสอยู่ปาวิดิสนี่ก็อยู่จนแบบวินาทีสุดท้ายแองเคลดีมาเรียปาสเตียนีมีทางบาสคูปคู่กลางอย่างเลนาโตซานเจสรวมถึงอาซูเนสเองก็ คือต้องยืนอยู่ตลอดเวลา ส่วนคู่เซนเตอร์อย่างโอตาเมนดี้กับทางอันโตนิโอซิลวาเนี่ยก็ต้องยอมรับครับด้วยอายุอ่ะมันมันมีผลระยะยาวแน่นอนผู้รักษาประตูอย่างอนาโตลีตูปินเองก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดี ส่วนของทางเชลซีครับ ถ้าเอารายชื่อนะเวลานี้นี่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างน่าดูเลยครับ ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสเองคู่เซนเตอร์ปรับได้เยอะนะ ล่าสุดเป็นทางเบียโยลงมาแล้วก็ทำประตูได้ด้วย ริมเส้นซ้ายขวาครับ ไม่ว่าจะเป็นมาร์คูคูเรยาเมโรกุสโต หรือแม้กระทั่งการดำลำชิมปงมาเล่นเป็นฟูลแบ็กก็ได้ สามตัวกลาง โอ้โห คือเยอะ ลาเวีย ไคเซโด เอนโซ พาเมอร์ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยยังเป็นทางเลียมดีแรปเหมือนเดิม เพราะว่าแจ็คสันเองโดนแบนนะครับ ก็กลายเป็นว่าต่อให้ไม่โดนแบนมาเล็กซ่าบอกก็ไม่เอาลงครับ คือถ้าเราดูจากรายละเอียดเนี่ยการยืนระยะรวมถึงสภาพร่างกาย คู่นี้เองยังมองว่าเป็นทางเชลซีครับที่เหนือกว่าทางเบนฟิก้า เบนฟิก้ามีจังหวะฉาบฉวยครับ เป็นบอลที่เล่นเกมสวนกลับได้ดี และเป็นบอลที่เล่นจังหวะ fast break ได้ดี แต่ พอเจอทีมที่เล่น fast break ดีกว่า และการยืนลอยเกมรับที่ต่ำ เพราะอย่าลืมว่า character บอลเชลซีด้วยรูปแบบการยืนมิดฟิลด์ตัวรับที่ต่ำเป็นเหมือนโบหกสองตัวเนี่ยฟุตบอล fast break ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำอะไรเชลซีค่อนข้างยากเราเห็นของเชลซีในพรีเมียร์ลีกแล้วครับว่าถ้าไม่เร็วจริงโต้กับพวกเขายากพบพวกเขามีจุดเด่นจากฟูลแบ็กซ้ายขวาอยู่แล้วครับคู่นี้ก็ยังมองว่าเชลซีครับโอกาสที่จะชนะเบนฟิก้าได้มีสูงครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอย่างเรียมดีแรปนี่สองนัดที่ผ่านมาที่มีโอกาสลงกับเชลซีเนี่ยคือต้องยอมรับเลยว่าผลงานดีมากไอ้นี่เนี่ยคือไอ้หนูเลยครับเรียมดีแลบนี่อายุยังน้อยด้วยครับแต่ passion นี่มาเต็มเลยนะก็ถือว่าน่าสนใจกับอีกคู่หนึ่งครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ คู่นี้ไม่รู้จะต้องอธิบายอะไรนะเพราะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยนัดสุดท้ายสามารถชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์เพื่อนร่วมนะเพื่อนร่วมลีกของอินเตอร์ไมอามี่มาได้ส่วนอินเตอร์ไมอามี่เองเนี่ยนัดสุดท้ายเนี่ยไปพลาดเองครับตามจริงนำพาเมรัสสองลูกนะสุดท้ายไปโดนสองลูกท้ายเกมเพราะว่าหมดแรงครับแล้วกลายเป็นว่าพาเมรัสนะเข้ารอบอันดับหนึ่งไปเจอโบตาโฟโกส่วนอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยต้องมาเจอปารีสเลยแหละครับโอ้โหไปแมสซี่กูโดนแน่นะสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมครับนักเตะหลายๆตัวระบบแผงมิดฟิลด์วิตินยาฟาเบียนรุยเจ้าเนเวสส่วนสามตัวหน้านี่คือเลือกเอาเลยครับแม่คืออยากได้ตัวไหนขาดแค่เดมเบเล่ครับคาวาเซเลียโดเอบัคโคราหรือแม้กระทั่งตัว มายูรูเองก็ถือว่าผลงานทำได้ดีส่วนเกมรับครับฮาคิมี่ยังนำทัพด้านซ้ายนูโนเมนเดสคู่ควางมากินยอสกับทางปาโช ผู้รักษาประตูอย่างดอนนารุมาปารีสเองเนี่ยถือว่าผลงานในช่วงรอบแบ่งกลุ่มอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับพวกเขามีสะดุดให้กับโบตาโฟโกแต่อย่าลืมว่า รอบน็อกเอาท์มันคือของแท้ครับ เจอกับอินเตอร์ไมอามี่อินเตอร์ไมอามี่เอง คือจะบอกว่าในช่วงรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาผลงานดีก็ไม่ขนาดนั้นนะ เพราะแต่ละนัดเนี่ยกว่าจะเอาตัวรอดได้ก็ทุลักทุเลครับกองหน้าตัวเป้ายังเป็นซัวเรสอยู่เลยนะเลโอเนลเมสซี่แบกแดนกลางส่วนตัวอื่นๆก็คือบูสเกตเนี่ยคือเราเห็นหลายนัดแล้วบูสเกตมันคุมจังหวะได้ แต่ถ้าบูสเกตไม่มีบอลเนี่ยบูสเกตไม่มีประโยชน์เลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยครับ แล้วเจอทีมที่เล่นบอล transition หรือเล่นบอล box to box ในแผงมิดฟิลด์ระดับโลกอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวว่า <laughs> ลิงชิงบอลครับเออคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ มีเท่าไหร่ใส่หมดปารีสนี่ สอง เม็ดมีให้เห็นครับสำหรับคู่นี้อินเตอร์ไมอามี่ไม่น่าจะต้านทานเกมรุกที่หลากหลายของทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายโบตาโฟโกเจอกับพาเมรัสคู่นี้มันเป็นเขาเรียกว่าบราซิเลียนเจอกันเองครับ แล้วก็มีโอกาสเจอกันในลีกอยู่แล้ว ค่อนข้างสูสีครับโบตาโฟโกกับพาเมรัสเองเจอกันในช่วงหลังเนี่ยเฉือนกันตลอด แล้วด้วยรายละเอียดการเล่นของฟุตบอลบราซิลเองเนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องใช้คำว่ายื้อกันจนวินาทีสุดท้าย แต่ถ้าเราดูจากรายละเอียดของเกมในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโบตาโฟโกดูดีกว่า เพราะว่าโบตาโฟโกเองเขาอยู่กลุ่มเดียวกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงและยังสามารถผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้ ส่วนทางพาเมรัสเองเนี่ยนัดสุดท้ายนี่คือคือบี้จนอินเตอร์ไมอามี่หมดแรง รูปแบบการเล่นคล้ายกัน ระบบการเล่นคล้ายกัน คราวนี้ก็วัดกันที่ที่ส่วนต่างของการจบสกอร์ในจุดสุดท้ายครับ ซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ย โดยส่วนตัวชอบโบตาโฟโกมากกว่า ผมว่าโบตาโฟโกจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งเลยคือจังหวะวางบอลยาว กลายเป็นเป็นทีมบราซิลที่เล่นคล้ายๆฟลาเมงโก คือมีการวางบอลยาวสไตล์ยุโรปที่เข้าทำได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะกองหน้าอย่างอีกอร์เคซุสเองนี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ก็ถือว่าจัดไปครับสำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอาฝั่งตะวันตะวันด้านด้านซ้ายเขาเรียกอะไรวะตะวันตก อ่า เอาตะวันตกก่อน รอบหน้าเดี๋ยวค่อยเป็นตะวันออก เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ แต่ละคู่คู่ไหนคิดว่าใครจะเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ พูดกันคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้เองเนี่ย ช่วงบรรยายสดตีสองม้าลายจูเวนตุสเจอกับทางเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็อย่าลืมไปทักทายกันได้ในช่วงตีสองนะครับสำหรับวันนี้กับก่อนเกมไปเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม